ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ PJ Family On Tour พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ ปลากระพง อันนี้เราแล่ผ่าให้มันเป็นผีเสื้อนะคะ เป็นแบนๆ เสร็จแล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบค่ะ แป้งทอดกรอบเอาไว้ทารอบๆตัวปลากระพงนะคะ เราไปทอด ส่วนน้ำยำก็จะมีส่วนผสมมีมะม่วงค่ะ มะนาว ขึ้นช่าย น้ำปลา พริกขี้หนูสวน หอมแดง ถั่วลิสง น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะระหว่างที่รอปลาทอดอยู่นะคะ เราก็จะมาทำน้ำยำกันค่ะ เริ่มแรก ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ก็คนให้มันละลายก่อนนะคะตามด้วยมะนาวค่ะ มะนาวนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ บางมันแล้วแต่ว่าบางทีมะม่วงเรามันเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ บางทีมะม่วงไม่เปรี้ยวก็จะใส่ตามรสชาติที่ชอบเลยนะคะ บางคนใส่มะนาวเยอะไปมะม่วงก็เปรี้ยวไปอีก มันก็ยิ่งเปรี้ยวค่ะ เราจะใส่ไปแค่สองซีกก่อนนะคะก็คนให้เข้ากันค่ะตามด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ พริกขี้หนูสวนเทลงไป ตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะม่วงที่เราหั่นไว้นะคะ ตามด้วยถั่วลิสงค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำยำไว้ทานคู่กับปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนนี้เป็นน้ำปลาราดนะคะ น้ำปลาเคี่ยว เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายไว้ตอนมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำมันที่เราใช้ทอดปลานะคะ นิดนึง แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำเปล่านิดนึงค่ะ แล้วก็เคี่ยวจนแตกฟองนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วเราก็จะนำไปราดที่ตัวปลากันนะคะ ตอนนี้ปลากระพงเราก็สุกแล้วนะคะ สีเหลืองสวยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ปลากระพงของเรา เรียบร้อยค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาปลากระพงของเรา ที่ทอดไป แล้วก็จะมีน้ำยำนะคะ ทานคู่กับน้ำยำ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาน้ำตาลเคี่ยวนะคะ ไว้ราดกับตัวปลา กระพงทอดน้ำปลาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ พี เจ Family on Tour ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ พี เจ Family on Tour ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ